สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 บริษัททีวีบูรพาจำกัด เสนอ ที่สุดในยุทธจักร เป็นหนึ่งในยุทธภพ กับความสามารถ เก่งกาจ คาดไม่ถึง ของคนระดับ กระบี่มือหนึ่ง
สวัสดีครับพบกับพวกเราสมวยปอบเปียและตุเฮคมสันทุกเที่ยงคืนวันจันทร์
กับความสามารถเก่งกาจชนิดที่คาดไม่ถึงในรายการ
กระบี่มือหนึ่ง
คราวะค่ะตัวเฮีย
คารวะสวยหมวย
ค่ะคารวะค่ะคุณผู้ชม
ท่านผู้ชมด้วยครับแม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง แม่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่ออย่างนอนเปล
แม่เราเฝ้าโอระเฮ
กล่อมลูกน้อยนอนเปลไม่ห่างหันเหไปจนไกล
นะ ช่วงนี้นะคะค่ำคืนก่อนถึงวันแม่เนี่ยเราก็ขอเชิญชวนให้แฟนรายการกระบี่มือหนึ่งมาร่วมรำลึกถึงพระคุณแม่กันค่ะ
แล้วก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณแม่ทุกๆท่านเลยนะครับที่ให้กำเนิดพวกเรามานะครับขอบพระคุณมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะมามี่ค่ะแล้วก็ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านและก็คุณแม่ทุกท่านเข้าสู่โรงเตี๊ยมแห่งความหฤหรรษ์ที่จะรวบรวมความสามารถเก่งกาจชนิดที่คาดไม่ถึงให้คุณผู้ชมต้องอึ้งทึ่งตื่นตะลึงตลอด1 ชั่วโมงเลยค่ะ
รายการกระบี่มือหนึ่งของเรานะครับมีของที่ระลึกนะครับมามอบให้คุณผู้ชมอีกแล้วนะครับเข้าไปรับชมกติกาได้เลยนะครับที่แฟนเพจของรายการเราครับ www.facebook.com/krabitv7 ครับ
หรือถ้าอยากพูดคุยกับช่วยหมวยปอเปี๊ยะหรือว่าตัวเฮียคมสันนะคะโพสต์ข้อความเข้าไว้ค่ะเดี๋ยวเราจะไปตอบทุกข้อความเลย
และต้องย้ำตั้งแต่เริ่มรายการเลยนะครับถ้าคุณผู้ชมเนี่ยนะครับไปพบเห็นหรือว่ารู้จักกับจอมยุทธระดับมือหนึ่งนะครับแนะนำเข้ามาครับถ้าจอมยุทธที่ใครแนะนำเข้ามาได้รับการคัดเลือกมาออกอากาศผู้แนะนำรับอะไรอั่งเปามูลค่า 3,000 บาท
อย่างที่บอกนะคะหากมือหนึ่งของใครเจ๋งจริงๆเราก็มอบให้จริงๆแจกให้จริงๆค่ะ
อั่งเปาเรามีเยอะแยะมากมายคุณผู้ชมครับอยู่หลังโรงเตี๊ยมนะครับมาช่วยแบ่งๆกันไปใช้หน่อยครับเยอะแยะจริงฮะ
มาเร็วมาเร็วส่วนค่ำคืนนี้นะคะจะมีจอมยุทธท่านใดมาวาดลวดลายให้เราได้เร้าใจกันบ้างไปชมตัวอย่างกันเลย
กระบี่มือหนึ่งค่ำคืนนี้พลาดไม่ได้กับสุดยอดนักเรียนเสียงดนตรีเจ้าของดีกรีแชมป์ beatbox แห่งประเทศไทย ที่จะทำให้คุณอึ้งและแยกไม่ออกว่าเสียงไหนคือเสียงเครื่องดนตรี หรือเสียงไหนคือเสียงคน
ของเขาเนี่ยแบบ ตึบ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 เลยนะครับเหมือนมีเสียงเบสปนอยู่มาเลยนะครับผม
พบกับสาวไทยผู้เป็นเจ้าแห่งโลกของการลวงตา ที่จะมาสร้างความตื่นตาตื่นใจให้ทุกท่าน กับสไตล์การแต่งตัวชุดไทย พร้อมโชว์ลีลาการเสกของออกจากไหและอีกมากมาย และคุณจะต้องตะลึงเพราะเราจะพาคุณไปพบกับแหล่งซ่อนตัวของสัตว์ประหลาดนานาชนิด ทั้งปลาแฝดอินจันตุ๊กแกสองหาง ไก่งอนกุหลาบ และอีกสารพัดสัตว์ที่คุณจะไม่เคยเห็นมาก่อน
เอ้
ดีใจจังเลยค่ะค่ำคืนนี้นะคะ
ย
เราจะได้ชมทั้งมายากลชุดไทย แล้วก็ beatbox ด้วยค่ะ นี
แต่เรื่องนะครับที่ผมจะบอกคุณผู้ชมเลยนะครับว่าห้ามพลาดชมในคืนวันนี้อย่างเด็ดขาดเลยนะครับคือสัตว์ประหลาดสยามครับรับรองได้เลยนะครับว่าสัตว์ชนิดไหนก็ตามนะครับที่ไม่เคยเห็นมาก่อนในเมืองไทยนะฮะหรือว่าไม่เคยเห็นมาก่อนในโลกนะครับคืนนี้มีให้ชมแน่นอนครับห้ามพลาดครับ
่ งั้นเรามาเริ่มเรื่องแรกกันเลยค่ะ เริ่มเลยนะคะ
เปียฮะ beatbox ใช่ไหมฮะแต่ที่เปียะทำเนี่ยเหมือนกินปลาแล้วก้างติดคอแล้ว
ค่ะ มันไม่เหมือนเลยเหรอคะ
ออกมาเงี้ย ไม่เหมือนฮะ
เหมือนเสียใจนะ
ไม่ต้องเสียใจครับเปียะครับเพราะรายการกระบี่มือหนึ่งคืนนี้นะเราเตรียม beatbox เนี่ยนะฮะระดับมือหนึ่งมาให้ชมกันเลยครับรับรองเลยนะครับว่าเด็ดโดนเด้งแบบเจ๋งสุด cool ไปเลยครับไปชมกันเลยครับ
ช่วงกระบี่ท้าชิง
ท่ามกลางเมืองใหญ่ใจกลางกรุงเทพมหานครวันนี้ เราได้มีนัดกับเด็กหนุ่มคนหนึ่งครับ ซึ่งต้องบอกแล้วครับว่าไม่ว่าเขาจะไปไหน เขาก็มักจะมีเสียงดนตรี ติดตัวเขาไปด้วยตลอดเวลาครับ แม่ แต่ไม่จำเป็นต้องพกเครื่องดนตรี หรือหูฟังแต่อย่างใดครับ เพราะว่าเสียงดนตรีอยู่ในตัวเขาอยู่แล้วล่ะครับ และแน่นอนล่ะครับ ระดับเสียงอันหนักแน่นแบบนี้ เขาคือมาร์ค Beatbox Champion
สำหรับจุดเริ่มต้นที่ผมได้มารู้จักกับ beatbox นะครับก็สมัยตอนมัธยมต้น แล้วตอนนั้นเนี่ยผมก็ได้มีโอกาสเปิดคลิปใน YouTube ดู ซึ่งตอนนั้นก็เขาก็ทำแบบนี้ครับ เฮ้ยตอนนั้นเราดูคลิปแล้ว เฮ้ยมันทำได้ไงอ่ะลองทำอีกทีนึงก็คือตอนสมัยมัธยมปีที่ 4 เหมือนแบบว่าเราเจอกระแสสังคมต่างๆมากมายที่เขาเต้นทั้ง cover แล้วก็เล่นกีตาร์มันรู้สึกว่า มันเยอะมาก แล้วเราจะไปทำแบบนั้นมันก็คงรู้สึกแบบ ก็เหมือนตามคนอื่นเขาเรารู้สึกว่าอยากแหวกแนวก็ลองมาเล่น beatbox ดูบ้าง จนตอนนี้ก็เล่นมาได้ประมาณ ถ้ารวมตั้งแต่สมัยตอนม.1 แล้วก็ประมาณ7 ปี 7 ปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่ผมเล่นจริงจังก็ประมาณ 4 ปี 5 ปี ก็มีโอกาสได้เข้าร่วมแข่งขันรายการ K-Battle นะครับในหมวดของ Beatbox ซึ่งก็ได้แชมป์ในปี 2011
ปี 2011 และนี่ก็คือเวทีแห่งชัยชนะครั้งยิ่งใหญ่ครั้งแรกของมาร์คเด็กหนุ่มที่มีอายุเพียงแค่ 21 ปี เขาเข้ามาอยู่ในวงการนี้ตั้งแต่อายุ 14 ปี เขาและเพื่อนมักจะใช้เวลาว่างในการเล่น beatbox เป็นชีวิตจิตใจเลยทีเดียวครับ ซึ่งที่ที่ฮิตที่สุดที่หนึ่งของพวกเขาก็คือ ถนนข้าวสาร เรียกได้ว่า beatbox ได้มันในอารมณ์จนฝรั่งต้องโยกตามจังหวะเลยล่ะครับ เอาล่ะครับ แล้ววันนี้เราก็อยากจะให้มาร์คของเรามาโชว์พลังเสียงสไตล์ beatbox ให้เราได้ชมกันแบบสดๆเลยดีกว่าครับ โอ้โห สุดยอดเลยครับคุณผู้ชม เปิดมาเพลงแรก ก็รู้สึกได้ถึง beat ที่กระแทกเข้ามาในโสตประสาทแล้วครับ เรียกได้ว่าต้องใช้การฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอทีเดียวครับ ถึงจะแบ่งการหายใจแบบนี้ได้ พอตลอดการ beatbox ราว1 นาทีเมื่อสักครู่ สังเกตให้ดีนะครับว่า เราแทบจะไม่เห็นมักหยุดหายใจเลยทีเดียวครับ โอ้โห เจ๋งจริง ๆ ครับ และเพลงที่2นี้เราได้รับเกียรติจากว่าเพื่อนของมาร์คครับ ซึ่งก็เป็นมือ beatbox แถวหน้าของไทยคนหนึ่งเช่นกันครับ ซึ่งทั้งสองคนนี้พวกเขาบอกครับว่าจะจัดให้แฟนรายการกระบี่มือหนึ่งแบบที่ฟังแล้ว เข้าถึงคนทั่วไป ที่อาจจะไม่ได้อยู่ในวงการ beatbox ด้วยหรอครับ ไปฟังกันเลยดีกว่าครับ
Yeah.
And baby, it's amazing I'm intimate with you. I just can't crack your code. One day screaming you love me loud, the next day you're so cold. One day you here, one day you there, one day you care, you're so unfair. Sipping from the cup till it run over. Holy ground. Drum and bass.
โอ้โห เป็นยังไงบ้างล่ะครับคุณผู้ชม สุดยอดเลยใช่ไหมล่ะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงอันนุ่มลึกในการเริ่มต้นของ วา
I just can't crack your code. One day screaming you love me loud, the next day you're so cold.
รวมถึงจังหวะเสียงบีทในการประคองเพลงในช่วง
One day run over.
ส่งไปจังหวะเพลงเร็ว
Holy ground.
ก็ยังกับเสียงเครื่องดนตรีจริงเลยล่ะครับ ต้องบอกเลยครับว่าเป็นการ featuring beatbox กันได้อย่างลงตัว
Drum and bass.
เอาละครับและสืบเนื่องจากภารกิจทั้งหมดที่ผ่านมา เพื่อเป็นการพิสูจน์ว่าเสียง beatbox ของมาร์กนั้นมีความหนักแน่นจริง วันนี้เราได้เดินทางไปที่ร้าน TG Phone ครับ ซึ่งต้องบอกนะครับว่าที่นี่มีอุปกรณ์ไฮเทคมากมายครับ และที่สำคัญก็ยังมีทีวีที่มีระบบเสียง ที่จะเป็นตัวชี้วัดบททดสอบของเราในวันนี้ด้วยล่ะครับ โดยทางทีมงานได้ให้พนักงานผู้เชี่ยวชาญด้านระบบเสียงของทาง TG Phone ทำการฟังเพลงที่เราสุ่มเลือกมาให้มักทำภารกิจในวันนี้ก่อนครับ เพื่อที่จะใช้เปรียบเทียบครับว่ามักจะเลียนแบบจังหวะบีทโดยรวมไปได้ในทิศทางเดียวกันหรือไม่
อ่ะตอนนี้ผมเริ่มฟังจังหวะเพลงได้แล้วนะครับ ต่อไปเรามาดูกันนะครับว่าน้องเขาจะทำได้เหมือนแค่ไหนนะครับ
เอาเลยครับและตอนนี้ก็มาถึงคิวของมักในการแข่งกับเครื่องเสียงแล้วล่ะครับ มาดูสิครับว่ามักจะทำได้หรือไม่ครับ เรียกได้ว่าเป็นฮุกเพลงที่มาพร้อมจังหวะที่พอจะทำให้หลายคนทางบ้าน พอจะฮัมเพลงหรือเต้นตามไปได้เลยใช่ไหมล่ะครับต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะครับว่าเล่นเอาผู้เชี่ยวชาญของเราอึ้งไปในจังหวะ beatbox ของมักไปเลยทีเดียว
หลังจากที่ผมได้ฟังเสียงของน้องมักแล้วนะครับ เสียงของเขาเนี่ยแบบ ตึบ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 เลยนะครับ เหมือนมีเสียงเบสปนอยู่มาเลยนะครับผม ซึ่งตรงเนี้ยผมมองว่าคล้ายๆกับเสียงของ Beat Audio เลยที่ผมฟังจากในเครื่องเสียงทั่วไป ครับ โดยส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าสมควรแล้วครับ ที่เขาจะได้เป็น Beatbox ของกระบี่มือหนึ่งแล้วนะครับผม
นี่แหละครับคุณผู้ชม รางวัลใดๆก็ไม่เท่าการได้เห็นรอยยิ้ม และการเต้นตามจังหวะของผู้คนที่มีความสุขทุกครั้งเมื่อได้ยินเสียง beatbox จากเด็กหนุ่มผู้มีความมุ่งมั่นคนนี้ มัก Beatbox Champion
โอ้โห เป็นไง เป็นไง เป็นไง
สุดยอดเลยค่ะเนี่ยเล่นเอาพี่ที่มีความรู้เรื่องเครื่องเสียงเนี่ยนะคะ
เอ อ
แทบจะแยกไม่ออกเลยว่าอันไหนเสียงจริง อันไหนเสียงมาจากเครื่องดนตรีค่ะ
เป็นไง เป็นไง แล้วได้ชม beatbox ระดับมือหนึ่งไปแล้วเนี่ย เรานำมาพัฒนาตัวเองไหมเมื่อเทียบกับตอนแรกไหนลองทำดิลองทำ
มันมีอยู่แล้ว มันต้องลอง
ไหนลอง
มันต้องลอง
เฮ้ยเบียเจ๋งอะสุดยอด
เสียงใช่ไหมคะ
น้ำลายอะน้ำลายเต็มเลยอะสุดยอดมากเลยอะโอ้โห
ตัวฮีบ้าเรียกว่าเอฟเฟกต์หรอกเช็ดก่อนนะ
แล้วนี่กินอะไรมาเนี่ย
ช่วงหน้าพบกับสาวไทยผู้เป็นเจ้าแห่งโลกของการลวงตา ที่จะมาสร้างความตื่นตาตื่นใจให้ทุกท่านกับสไตล์การแต่งตัวชุดไทย พร้อมโชว์ลีลาการเสกของออกจากไห และอีกมากมาย
กระบี่มือหนึ่ง